อย่างที่เกริ่นไปเมื่อเบรกแรกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้พูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำหน้าที่แล้วก็เป็นเขียนเรื่องราวต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายครับวันนี้เราจะไม่รู้จักเขามากขึ้นแล้วก็รู้จักตัวตนของเขากันครับสวัสดีครับพี่ก้องครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
อ่ะขอเท้าความถึงตัวตนพี่ก้องก่อนดีกว่าครับว่าตั้งแต่พี่ก้องได้จบเศรษฐศาสตร์มา
ครับ ครับผม ใช่ครับ
แล้ว วางแผนตัวเองไงเมื่อตอนเรียนจบครับ
คือสมัยเรียนนะฮะก็เรียนเศรษฐศาสตร์จุฬามานะครับแล้วสมัยเรียนก็ทำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเยอะมากทำเรื่องเกี่ยวกับการรณรงค์ปลูกฝังจิตสำนึกเพื่อนพี่น้องในมหาวิทยาลัยไปเยอะมากนะฮะทีนี้ตอนเลือกเอกเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีใช่ไหมฮะอย่างที่รู้ๆกันคือว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เขาว่ากันว่าแสวงหาความมั่งคั่ง
ครับ ฮะ ครับ
ดูทุนนิยมหน่อยฮะแล้วก็เอ๊ะเราจะไปทางนั้นดีไหมนะฮะแล้วก็พบว่าเอ้ยมันมีสาขาหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีคือเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม
ฮะ ครับ อืม ฮะ
คือใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์นี่แหละไปจัดการสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้น
ครับผม
เราก็เลยเอ้ยถ้างั้นก็เรียนด้านนี้ดีกว่า
อืม
ได้เรียนเศรษฐศาสตร์ที่เราชอบได้ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราชอบต่อพอเรียนจบมาเนี่ยก็ทำงานเป็นนักวิจัยก่อนเลยฮะวิจัยเรื่องการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ครับ
อะไรอย่างนี้เลยฮะแล้วมันก็มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์หนึ่งของที่คณะนะครับเป็นโปรเจกต์เรื่อง
ครับ
Ecotourism
ครับ
หรือว่าท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ฮะ
เราก็ทำเต็มที่เลยครับคือเราก็ทำแบบเหมือนอยากจะให้คนได้ไปเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆคือไม่ใช่แค่ไปเที่ยวแบบเซอร์เซอร์ลุยๆก็
ฮะ อ่า
พอแล้วคือเรารู้สึกว่าตอนเราไป survey อะรู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศมันดีมากเลยฮะ
ฮะ
สมมุติว่าทุ่งนาสีทองเดินไป
อ่า
ลมหนาวๆมานะฮะหนุ่มสาวจีบกันชวนไปนี่แบบเฮ้ยมัน work มาก
โรแมนติกมาก
แต่ว่าความเป็นจริงคือคนจะมองว่าเฮ้ยไปเกี่ยวข้าวเฮ้ยไปดำนามันดูจนๆนะ
อืมอืมอืม ครับ
หนุ่มสาวคนไหนจีบไปอยู่แล้วชวนไปดำนานี่คงไม่ดีนะแต่ว่าความจริงไม่ใช่ฮะ
ฮะ
เราต้องหาทางสื่อสารว่าทำยังไงดีถึงจะให้รู้สึกว่าเฮ้ยว่านอยากชวนแฟนว่านไปเกี่ยวข้าวด้วยกันก็เลยพยายามตั้งชื่อทริปก่อนตั้งชื่อทริปให้มันดูเห็นภาพใช่
พิเศษ ครับ
อย่างเช่นไปดำนาเนี่ยก็เป็นชื่อสายฝนกับต้นข้าว
ครับ
ดูละมุนละไมขึ้นนะฮะก็เลยมีคำโปรยแบบชวนเธอคนเดียวก็ฉันอยากจะเกี่ยวกับเธอไอ้ทริปพวกนี้เนี่ยมันก็ไปโดนหูโดนตาโดนใจนักข่าวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นมติชนกรุงเทพธุรกิจนู่นนี่นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีคุณอธิคมคุณาวุฒิซึ่งเป็นบก.เสาสวัสดีจุดประกายของกรุงเทพธุรกิจนะฮะก็ชอบมาก
ครับ ครับ
มีโอกาสได้เขียนถึงทริปเราครั้งหนึ่งโหพอเขียนถึงปั๊บมีคนติดต่อเข้ามาเยอะมากทีนี้พอมีทริปต่อไปมีไปดูดาวอ่ะชื่อฤดูดาวเนี่ยบอกว่าพี่คมครับพี่คมช่วยเขียนหน่อยได้ไหมครับว่า
<laughs> ครับ ครับ
มันจะมีสิ่งนี้แล้วมัน work มากพี่คมก็บอกว่าไอ้กองเขียนมาเลยพี่ก็แบบเอาล่ะไม่เคยเขียนมาก่อน
เริ่มต้นเริ่มต้น
คือชีวิตนี้ไม่เคยเขียนงานที่เป็นงานชิ้นๆมาก่อนนะฮะเฮ้ยต้องเขียนไงวะก็เขียนแบบมั่วๆซั่วไปฮะแล้วก็แบบออกมาเล่นคำเยอะมากเพราะเราเขียนจากโปสเตอร์มาก่อนมันก็เลยเป็นบทความชิ้นแรกที่ชื่อว่าโปรดอ่านใต้แสงเทียนเพราะผมเขียนใต้แสงดาว
ครับ ครับ
ก็คือฮามากว่าคนในกองเขาแบบเฮ้ยใครเขียนเขียนแปลกจัง
ครับ
เขาก็เลยชวนเขียนคอลัมน์ประจำในกรุงเทพธุรกิจนะครับ
ครับ
ก็เลยเขียนประจำมาชื่อคอลัมน์ว่านายเท้าซ้ายเด็กชายเท้าขวา
อ่
มาเรื่อยๆ
นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ ใช่ครับ
ของงานเขียนของพี่ก้อง
ใช่
ซึ่งวิธีการเขียนเป็นยังไงบ้างครับ
เขียนหนังสือไม่เป็นฮะ
ครับ
คือถ้าคนเคยเรียนทางด้านการเขียนมาก็จะรู้ว่าหลักการเขียนที่มันเป็นยังไงแต่พี่ด้านไม่เคยเรียนฮะอย่างที่บอกว่าพอเราเขียนไอ้โปสเตอร์มาก่อนก็จะรู้ว่าจังหวะคำคือการเล่นคำทีละคำทีละประโยคคำแปลกๆประโยคแปลกๆสละสลวยมาต่อๆกัน
ครับ
ดังนั้นเวลาพี่เขียนงานช่วงแรกๆฮะเหมือนเราเขียนเรียนภาษาไทยสมัยเด็กๆครับ
ครับ
แต่งประโยคจากโจทย์จากคำ
อ่า
มีคำมาอยู่สัก5คำ10คำเอาพวกนี้มันมาเรียงให้มันเป็นเรื่องราวให้ได้
ขยายความ <laughs> ครับ
ก็เลยมั่วซั่วมากฮะแต่ข้อดีคือมันแปลก
ฮะ ครับ
แล้วก็มันก็ดูแบบนี่เล่นคำเยอะดีเว้ย
อ่า
ไม่ใช่เขียนไม่เป็นพอเขียนไปเขียนมาปุ๊บก็มีโอกาสได้เจอพี่โหน่งวงศ์ทนงครับพี่ปิงปองนิติพัฒน์สุขสวยที่เป็นเจ้าของอเดย์นะครับ
ครับ ครับ
ก็เขาก็มีโอกาสได้อ่านงานเราได้ไปทริปที่เราจัดรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันก็ไม่เลวนะเขียนหนังสือพอได้ความคิดความอ่านมันก็โอเคก็เลยชวนมาทำอเดย์เป็นบก.อเดย์ครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม โดยที่พอทำ a day เนี่ย อย่างที่รู้ว่านิตยสาร a day เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนิตยสารแหวกแนว
ครับ
ล้ำยุค มีความคิดยังไงบ้างครับ
ทำไม่เป็นเลยเหมือนกันฮะคือเราอะเขียนหนังสือมาสัก2 ปีมั้งก็แบบโอเคมันก็พอจะได้บ้างนะฮะแต่ว่าพอมาทำนิตยสารแล้วมันแบบโหมันอีกสูตรหนึ่งเลยครับมันคนละเรื่องกันหมดเลยครับเพราะอย่างเงี้ยเราเขียนหนังสือเนี่ยมันก็แค่อยู่หน้าคอมอยู่กับโปรแกรม
ครับ ครับ
Microsoft Word อะคุยกับมันนั่งเขียนกับมันแล้วก็ส่งอีเมลหาบก.จบ
ครับ
นิตยสารมันต้องทำเป็นทีมครับคุยกับทีมนึกไปถึงเรื่องรูปประกอบ Art Direction จัดหน้ายังไง แล้วก็เรียนไปถึงว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมันคือตัวตนของเราใช่ไหมฮะเราเขียนอะไรก็ได้เขียนผมติชมใครก็ได้แต่พอเป็นนิตยสารมันบางครั้งมันก็ไม่มีผมไม่มีฉันไม่มีเราอยู่ฮะ
ครับ ครับ ครับ
มันต้องออกมาในนามหนังสือหรือบางครั้งเขียนกัน
ฮะ
3-4 คนทำยังไงจะให้ทั้ง 3-4 คนเนี่ยเป็นสมมติภาษาเดียวกัน
ครับ
มันก็ต้องยอมลดอะไรบางอย่างลงก็ต้องเรียนรู้ใหม่ฮะเยอะมาก
ครับ ซึ่งก็เลยเขียนมาตลอดตั้งแต่ปี
2000 ก็12 ปีแล้วฮะ
12 ปี
ใช่
จนมาเป็นเล่มนี้
ครับ
รวบรวมกว่า 10 ปี
ใช่ฮะก็ คือเนี่ยมันก็เป็นงานเขียนตั้งแต่ชิ้นแรกๆในชีวิตเลยนะครับที่บอกว่าที่ลงหนังสือพิมพ์ชิ้นแรกก็อยู่ในเล่มนี้แล้วก็ไล่มาเห็นการเติบโตของชีวิตเราอะครับ
ครับ อืม ครับ
คือไอ้ตอนเอามารวมกันอีกคือมันก็คือถูกพิมพ์มาแล้วนะครับแล้วก็หมดจากตลาดไปก็มีคนถามหาโอเคก็เอามารวมกันใหม่
ฮะ
พอเราเอามาอ่านอีกครั้งหนึ่งตอนทำเล่มนี้ครับ
ครับ
พบว่าเอ้ยชีวิตเรามันเหมือนได้อ่านไดอารี่10 ปีคือเรื่องนี้มันเขียนตอนชีวิตเราเหตุการณ์แบบนี้เราคิดแบบนี้เราอายุเท่านี้ฮะ
ครับ
เราจะเห็นว่าตอนเด็กก็มองโลกสวยสวยสวยงามมากมองโลกในแง่ดีจังแล้วก็เริ่ม
อืม
dark ขึ้น dark ขึ้น <laughs> จริงขึ้นอย่างนั้นจริงขึ้นแล้วมันก็เห็นว่า ในแง่ของความเติบโตทางความคิดนะครับมันก็เห็นอะไรบางอย่างของเราซึ่งมันไม่เปลี่ยนไปเลยคือเรื่องของความคนช่างสังเกต
ครับ
เล็กๆสิ่งน้อยๆต่างๆนานาความเป็นคนช่างคิดซึ่งมันก็คงอยู่แต่เพียงแต่ว่าในรายละเอียดมันจะต่างไปเท่านั้นเองครับ
ครับผม เพราะฉะนั้น ก็พี่ก้องจะเป็นแนวการเอาประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมาเขียนเล่าเรื่อง
ใช่ครับว่ามันง่ายสุดนะ
ครับ
คือถ้าจะเป็นเรื่องต่างมันผมต้องคิดพล็อตมาไม่ค่อยดีไม่ค่อยเก่ง
ฮะ ไม่ค่อยเก่ง
แต่ว่าประสบการณ์ชีวิตเรามันง่ายสุดคือเราไปเจออะไรมาไปเห็นอะไรมาก็มาเล่าฮะก็เลยออกมาเป็นหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นบันทึกการเดินทางหรือเป็นความเรียนพวกนี้ก็มาจากประสบการณ์
ครับผมโปรดอ่านใต้แสงเทียนเพราะผมเขียนใต้แสงดาว
ครับผม
ครับ
ชื่อยาวนะเนี่ย
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับพี่
คือมันก็พูดถึงเรื่องของ ความเรียงมันพูดถึงประสบการณ์ชีวิตเรามุมมองของเราที่มีต่อสิ่งรอบๆตัวใกล้บ้านไกลบ้านแล้วก็เติมข้อมูลข้อเท็จจริงลงไปนะฮะรวมๆกันก็จะแสดงถึงความช่างคิดความมองโลกอย่างใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ข้อเท็จจริงมีแฟกต์สนุกๆที่เราพยายามเสริมเข้าไปฮะไม่ให้มันมีแต่ความคิดหรือความเพ้อเพ้ออย่างเดียวแต่ว่ามีข้อมูลบางอย่างด้วยนะฮะ
ครับ ฮะ อ๋อซึ่งก็เป็นการรวบรวม10 ปีพี่ก้อง
ใช่ครับในรอบ10 ปีที่ผ่านมา
ครับผมเรื่องราวเยอะมากๆที่พี่ก้องทำแล้วเนี่ยยังชอบอีกหนึ่งอย่างคือปั่นจักรยาน
ใช่ฮะ คือผมว่าคนท่านผู้ชมจำนวนมากก็สนใจจักรยานอยู่ตอนนี้นะฮะผมเองก็เช่นกัน คือจุดเริ่มต้นมันแปลกประหลาดมากนะครับคือเมื่อประมาณสัก1 ปีก่อนอเดอยากทำเรื่องจักรยานมาก
ฮะ
แล้วก็ถามตัวเองว่าอยากทำไปทำไมแล้วก็บอกโอเคปลายทางของเราก็คือเราอยากชวนคนอ่านปั่นจักรยานเพราะว่ามันดีต่อโลกมันดีต่อเรามันดีต่อทุกๆอย่างนะฮะเราคิดว่าคนอ่านจบแล้วคุณจะต้องอยากปั่นจักรยานมากขึ้น
อ่า ครับ ครับ
เราก็เลยหาเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ใช้จักรยานแปลกๆทั่วประเทศประมาณ10 คนทั่วเมืองไทย
ครับ
มาเล่าก็ list ได้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บถัดมาแล้วจะไปหาพวกเขายังไงจะ
อ่า
นั่งรถไปขึ้นเครื่องบินไปหรือยังไงก็พบว่าอ้าวก็คนทำก็คือเราชวนคนอ่านปั่นจักรยานไอ้คนเขียนมันยังไม่ปั่นแล้วมันจะได้ยังไงเราก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวคนเขียนปั่นก็ได้แล้วก็แต่จะปั่นที่ปั่นไปไหนก็ถามตัวเองว่าถ้างั้นมือใหม่ที่ไม่เคยปั่นมาก่อนมันไปไกลสุดได้แค่ไหนก็รอบเมืองไทยก็แล้วกัน
อ่า ครับ
คือเอาพวกเราก็จะปั่นไปรอบเมืองไทยใช้เวลา45 วันในการปั่นรอบประเทศเพื่อเขียนเรื่องคนเกี่ยวกับจักรยานเพื่อชวนคนปั่นจักรยาน
ครับ อ่า
ก็เลยเนี่ยนะฮะทีมงานเดย์ซึ่งไม่เคยปั่นกันมาก่อนก็
ก็ไปกัน
ซื้อจักรยานเลยฮะซื้อจักรยานกันมาซ้อมเพราะว่าไอ้ปั่นรอบประเทศเนี่ยมันโหดมาก
<laughs> โหดมากครับพี่
คือต้องซ้อมไม่ได้ปั่นได้วันละ100 กิโลครับ
ครับ
100 กิโลก็จากนี่ไปศาลายาไปกลับอะฮะศาลายาก็ซ้อมจนได้ฮะแล้วก็ปั่นกัน45
โอ้โห
วันทั่วประเทศ
ครับเป็นเทรนด์หรือว่าเราอยากปั่นเพราะเราอยากปั่น
เป็นคำถามที่ดีมากฮะคือก่อนไปปั่นรอบประเทศไม่คิดแบบนั้นเลยนะฮะคิดว่าเฮ้ยมันก็คงเป็นเทรนด์หนึ่งที่ทำแล้วคงจะเก๋ดีแต่ว่าพอไปปั่นจริงแล้วแบบโหชีวิตเปลี่ยนความคิดทุกอย่างเราเปลี่ยนหมดเฮ้ยจักรยานมันเป็นพาหนะที่มันวิเศษมากฮะมันพาเรากลับไปหาวัยเด็กหาความสุขในวัยเด็กได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเฉพาะเรื่องการพึ่งตัวเองนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ อืม
อย่างคนเมืองอย่างพวกเรานะฮะทุกวันนี้คนเมืองเราพึ่งตัวเองน้อยมากคนเมืองอย่างพวกเราไม่ได้กระจอกเกินไปนะพอไปถึงได้ยิ่งเส้นทางที่โหดๆหรือไกลๆมากๆแล้วไปถึงแบบเหงื่อโซมๆนั่งเฮ้ยมันฟินแล้วก็มีเหมือนกันนะเว้ย
ครับ ครับ
ประมาณนี้ฮะก็ทำให้คนจำนวนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการปั่นเพราะแฟชั่นนะฮะพอไปเจอเสน่ห์ของมันจำนวนมากปั๊บก็เริ่มแบบเฮ้ยหลงรักมันด้วยเหตุผลต่างๆกันไป
ครับ ชอบมันจริงๆครับพี่ก้องทำหลายอย่างมากๆเลยแบ่งเวลายังไงครับ
ก็พยายามทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะคืออย่างบางคนมองว่าทำงานมันเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วก็พยายามหาทาง
ครับ
ทำงานและพักผ่อนไปในเรื่องเดียวกันนะฮะหรือว่าอย่างบางครั้งไปเที่ยวเราไปเที่ยวก็คิดงานไปด้วยได้ฮะแล้วก็
ครับ
ทำนู่นทำนี่ไปได้ก็พยายามทำให้มันรวมกันนะครับพี่ว่าบางทีเหตุผลคนบางคนชอบบอกว่าโหอิจฉาพี่ว่าพี่แบบทำนู่นทำนี่ได้เยอะแบบหนูไม่เห็นมีเวลาทำเลย
อ่าอ่า
คือทุกอย่างครับถ้าเรารักมันมากพอมีเวลาให้มันเสมอแหละแต่ถ้าเราไม่มีเวลาให้มันแปลว่าเรายังรักมันไม่มากพอ
ครับ พูดถึงผลงานที่ผ่านๆมาของพี่ก้องดีกว่าว่าเล่มไหนเนี่ยที่สื่อสารความเป็นตัวตนของพี่มากที่สุดเขียนมาเยอะมาก
คือชีวิตคนเรามันก็มีหลายด้านนะเราสนใจหลายด้านถ้าเป็นด้านความเรียนการมองโลกอย่างง่ายสุดก็พี่ว่าเล่มนี้
ครับ อัน
โปรดอ่านและแสงเทียนเนี่ยก็จะเป็นเล่มที่ชัดเจนสุดนะฮะแต่ถ้าพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมมุมมองเราเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องต้นไม้ใต้โลกพูดเรื่องการดูแลโลกด้วยวิธีการที่สร้างสรรค์มากๆจากเป็นเคส100เคสจากทั่วโลกนะครับ
ครับ
หรือถ้าเป็นบันทึกการเดินทางก็จริงๆก็ชอบ2วันในเกาหลีนะครับ
ครับ
รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีแล้วก็ดูกลมกล่อมอย่างที่เราชอบนะครับ
ซึ่งในอนาคตอาจจะเห็นบันทึกการเดินทางจากจักรยานป่ะครับ
แน่นอนฮะก็ตอนนี้คิดเอาไว้อยู่2เล่มนะฮะคือเล่มแรกก็จะเป็นบันทึกการเดินทางที่ปั่นรอบประเทศมา Human Rights มา
ครับ
แล้วก็อันที่2ก็เขียนไว้ครึ่งเล่มนะฮะไปเมื่อนานมากแล้วก็เป็นทริปปั่นจักรยานที่ญี่ปุ่นครึ่งประเทศ
ครับ
ขึ้นรถไฟนั่งปั่นจักรยานในเมืองวินเทจคือเมืองแบบ
อ๋อ ครับ
ยุค 60 70 เมืองเล็กๆที่คนไม่ชอบเที่ยวกันนะแต่พี่ชอบมากก็เขียนไว้สักครึ่งนึงก็เกือบเสร็จแล้วฮะ
ครับ อ่ะอย่างสุดท้ายให้ฝากถึงหนังสือหน่อยดีกว่าครับว่าหนังสือพิเศษพิเศษเล่มนี้ตลอด10 ปีของพี่อ่ะคนอ่านจะเป็นยังไงครับ
ก็ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าหากอยากรู้จักผมอ่านหนังสือเล่มนี้ แต่คนจะบอกว่าไม่เห็นอยากรู้จักพี่เลยครับพี่เป็นใครฮะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าบางทีชีวิตเมืองทุกวันนี้มันเร็วมากนะฮะแล้วมันก็รีบร้อนมันทุกอย่างที่มันสั้นๆเร็วๆแบบ
ครับ
Twitter Facebook หมุนเร็วๆนะครับบางครั้งเราอาจจะขาดการมองสิ่งรอบตัวอย่างพิเคราะห์มากขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอ้ยเราเหงาอะฮะชีวิตเมืองมันเหงาเหงาแล้วการแก้ความเหงาคือต้องหาคอมเมนต์จากเพื่อนใน Facebook ใน Twitter ใน Instagram แต่ว่าหากเราอ่านหนังสือเล่มนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วอยู่คนเดียวมันก็โอเคมันก็ไม่ได้เหงานะมันก็ยังสามารถอยู่กับตัวเองได้คิดนู่นคิดนี่มองนู่นมองนี่ได้หรือแม้กระทั่งคุณเหงาความเหงามันก็ไม่ได้เลวร้ายนะความเหงามันก็เปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีๆเปลี่ยนเป็นพลังเปลี่ยนเป็นอะไรที่ไม่ได้แย่ได้นะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับคนเมืองขี้เหงาทั้งหลายแหล่ก็สามารถอ่านหนังสือเล่มนี้ได้
ครับ
มันจะเป็นคัมภีร์ที่คุณหลุดพ้นจากความเหงาไปสู่ความงามครับ
<laughs> ครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นมุมมองดีๆจากพี่ก้องเนี่ยครับมีเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆหรือวิธีการ approach ต่อเรื่องที่อยู่ในปัจจุบันแล้วก็มองในรายละเอียดมันมากขึ้นแล้วก็จะเห็นมุมมองและความงามบางอย่างที่แปลกไปนั่นเองครับไงวันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ